สวัสดีตอนเที่ยงครับผม เที่ยงนี้ผมจะ นับเมล็ดโกโก้แต่ละลูกว่ามีกี่เมล็ดนะนี่ลูกไม่ใหญ่มากนัก อันนี้ประมาณสักสองลูกกิโลนะฮะตะกี้ผมตัดแล้วนะผมจะ ตั้งเป็นกองเป็นกองกองละห้าเมล็ด นะสี่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ เม็ดนี้รีบ มีสามสิบสี่เมล็ดรีบหนึ่งเมล็ดครับผมนะฮะ อ้าวผมแกะหมดละหนึ่งลูก นะครับผมโบเบละ นะฮะห้าสิบ เอ๊ะอันนี้ไม่ครบสิบเนี่ยอันนี้ สี่สี่อันนี้อันนี้เม็ดรีบ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบสี่ มีรีบหนึ่งเมล็ด ในลูกนี้มีสามสิบสี่เมล็ด นะฮะ โกโก้ ปกติแล้วเขาขายโกโก้ลูกเนี่ยกิโลนึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะฮะ กิโลนึงประมาณสองลูกเพราะฉะนั้นจะมีเมล็ดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมล็ดต่อหนึ่งกิโลนะฮะ ราคาต้นทุนก็ประมาณเจ็ดสิบห้าตังค์ต่อเมล็ด <laughs> นะครับผม ก็เชิญชวนเกษตรกรนะซื้อลูกโกโก้นะฮะจากสวนต่างๆที่ท่านไว้วางใจมันก็จะมีพันธุ์ ถ้าทางภาคใต้นี่จะมีพันธุ์ชุมพรหนึ่งชุมพรสองเพราะปลูกมาหลายสิบปีนะฮะ ของภาคเหนือเนี่ยจะเป็น พันธุ์ของแม่โจ้อะไร อี เอ็ม หนึ่ง หรืออะไรผมจำไม่ได้ละนะฮะเห็นพันธุ์รุ่นใหม่บอกว่าโฆษณาว่าดีนะฮะจะดีจริงหรือเปล่าเกษตรกรต้องเป็นคนตัดสินใจนะฮะแต่ถ้าเกษตรโกโก้เก่าแก่เนี่ยก็เป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งชุมพรสองนะฮะโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยมีไม่กี่สายพันธุ์ละครับผม <laughs> ผมเอามาเนี่ยเป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งกับชุมพรสองครับผมเอามาจากทางใต้ครับผมสวัสดีครับ